สวัสดีนะทุกท่านโอ้วันนี้รู้สึกว่าพี่ชายคนบ้าเห็ดสองคนมาช่วยงาน
เดี๋ยวเกิดไปไม่ฟ้า
โอ้ เออ
แม่ดึงเลย
ตัวนั้นก็อ่อนบอกกันในก็ใจตัวเลยตะเกียบ
ฮะอันมีอะนะ
นี่ละแบตเสื่อมเหรออ่อนเอาไปได้ใจ
เบเจิงเบ็ด
เราเนี่ยเจอสมัยเยอะนะ
ผมก็เจิงกูพี่ทำไมไปเครื่อง
นะใจนะก็ได้เยอะ
เออ เอาสว่านมาให้ พอดีว่าเพิ่นไม่ได้ใช้แล้วสว่านตัวนี้เพิ่นก็เลยมาให้เอ้าไหนๆก็มีทีมงานแล้วขึ้นไม้ฟ้าทางนั้นน่ะ อ่าขึ้นไม้ฟ้า
เสื่อมตัวเลย
โตโตมาเคยไปเจอคนนั้น
อืม ทีมงานมาเพิ่มนะทุกท่าน โอ้
บอกเอ้
แจ๋วเลย พี่ชายคนบ้าเห็ดมาเสริมทัพนะทุกท่าน โอ้ทางนั้นก็รีบเก็บได้ในรอยเชื่อมนี่ แต้มสีแต้มสี เก็บรอยเชื่อมนี่ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเลย
ป้าอะไรนี่
เออ
เจอตัวไม่เจอตัวไม่
บัวไงเอาไปเปิดจะหน่อยบางครั้งจุ
เออ
ไปเอ้าโยกข้างเดี๋ยวบนนั่นไปบนวีแล้วนะตาเบียดตัวอะไรหมดตา
โอ้วันนี้เพิ่นหยุดงานปกติเพิ่นก็ไปรับเหมาวันนี้มี ไม่ได้ไปเพิ่นหยุด พอหยุดปุ๊บก็เลยมาช่วยทางนี้
มาช่วยทางนี้ก่อน
โอ้เอาดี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  แต่ว่าผมไม่ได้มีเงินจ้างนะทุกท่านก็คือมาช่วยด้วยน้ำอกน้ำใจ นะครับ ที่ผ่านมาผู้ใหญ่ใจดีมอบให้ก็ขอบพระคุณมากๆนะฮะ วันนี้เพิ่นก็อาสามาช่วยนะฮะทุกท่าน ก็ มาพอดีเลยแหละเอาถ้ามาแล้วก็ขึ้นไม้ฟ้าเลยเพราะว่าฝั่งโน้นเสร็จแล้ว เหลือ สองสองอันนี้นิดนึงนี่ยังไม่ได้ทำโครงยิงไม้ฟ้านี่
อันไม่ฟ้าเลยครับหันมาสว่านมีบ้านโซ่หรอวะ
สว่านอะไรเลยเนี่ยมาต้อง
นี่สว่านมีอยู่นี่นี่ตัวหนึ่งแล้วก็
ล้นแล้วตัวหม้อ
ดอก
ตัวหนึ่งอยู่ข้างในนน
ดอกเอาไปมาบุญว่าดอกไปดีหรือเปล่า ตัวนั้นไปตะเกียบหรอวะ
ล้นนะกดล้นนะกูเพิ่มโตเปลือตะแกลมาโต
ตัวไหนนะ
ลูกปืนอะไรบ่
ตัวไหนนะ
ลูกปืนบ่
ตัวไหนตะเกียบไหมอ่ะ
เอออันไหนกี่ละอันอันอันสตเมียงอันสรืออะ เออเมื่อกี้อันประจำเนื้อกี่ตัวกี่เมื่อกี้เออ
โอ้ตัวนี้ต้อง
เสมอเนาะ
เอองัดเอาล้อตาทำไมก็เบิ้ลนะ
โอ้เหรองัดเหรอ มองว่าสัตว์เลย
เข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำสองรอบแล้วเบ่งไม่ออกว่ะ รู้ทำไง มันช่วยไม่ได้เหมือนกันเลย <laughs> เข้าห้องน้ำสองรอบแล้วเบ่งไม่ออกเลยทำไงล่ะทีนี้ มีอย่างเดียวแล้วมีดแล้ว ขยายรู เอาหรือเปล่า เอามีดผ่าผ่าดากเลย ผ่าขยายรู ฮะ เก็บสีรอยเชื่อมไม่ดีครับมีรอยเชื่อมยังไม่ได้เก็บสีเลยนะ นี่ขึ้นไม่ฝามันก็เลอะเทอะได้น่ะนะ
ตามได้ เราพูดว่าเรื่องการนะ
ก็ นะพี่ชายคนบาเห็ดสองคนนะ มาเสริมทัพนะวันนี้ เออผมก็ใส่ขาตั้งจักรยานให้เพื่อนเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องมาถึงคลิปแรกก็ซ่อมจักรยานจนแล้วเสร็จ เหลือแค่
โอ้การแน่ไปช่วย
เปลี่ยนบันได นะ เรียบร้อยนะทุกท่าน ตั้งได้อันนี้ได้นะ อะไรอามคักว่าจักรยานนี่ คักอยู่เนาะ เออมีขาตั้งแล้วได้ป่ะนี่ โอ้คักจอดมองใดก็ได้หมดป่ะนี่ ฮะ นี่รอยเชื่อมนี่ นี่ รอยเชื่อมบนนี่ดิเอาบันไดเอาบันไดมาปีน ทาให้หมดเด้อ รอยเชื่อมนี่เพราะว่าขึ้นไม้ฝาแล้วมันเสียเลอะ
ไปจับพูดนั่นนะ
เออนี่นี่นี่เห็นไหมนี่ นี่รอยเชื่อมนี่เก็บให้หมดนี่ข้างๆนะ
แกงกูเนี่ยนะ
เออ เก็บดีๆเลยสีเลอะเทอะไปหมด
เออถอยไปเลยจะไปให้รถก่อน
น่ะแฮะแฮะ อย่าทำสีล้นดิ โอ้ยเลอะไปหมดแล้วนี่
นี่นะแต่สีแม่นะแต่สีรองพื้นนะ
โอ้ยนี่นี่นี่มานี่เก็บอันเวลาเก็บสีนะทำแบบนี้ก่อนเออ เยอะนะข้างในนะ เออแย่เข้าไปนะรอยเชื่อมนะ อืม เก็บสีให้หมดเด้อ หมดหรือเปล่าเก็บสีนะข้างบนนะ นี่เออนี่ก็เอาให้เป็นสีเดียวกันหมดเลยเหล็กนี่ เพื่อจะได้ขึ้นไม้ฝาฮะ
ของกูดีกว่า
อันนี้ก็เป็นแผนกขึ้นไม้ฝาไปเลย เออเพราะว่าผมทำเสร็จหมดแล้วล่ะเหลือด้านนี้ ว่าด้านนี้มันจะเป็นบานบานสไลด์นะทุกท่านเหลือก็เหลือข้างหน้า ว่าง่ายไม้ฝาวันนี้จะขึ้น ทุกทุก ทุกด้านยกเว้นด้านนี้นะเพราะด้านที่ผมยังไม่ได้ทำเนี่ยก็คือยังไม่ได้ขึ้น นะ เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นผมจะทำตรงนี้ก่อนให้เพื่อนได้ขึ้นไม้ฝาก่อน นะครับ
นางร้านมอนร้าน
นางร้านนู่นต้องประกอบเอารื้อแล้ว เออ อ่ะวันนี้ก็ขึ้นไม้ฟ้า ก็แผนงานของเราวันนี้โอ้ทำโครงเสร็จก็ถือว่าได้เยอะแล้ววันนี้ก็มีคนช่วยก็ไม้ฟ้าแล้ว
ปัญญาอยู่
ฮะ บนยวงก็บนนะไหน เปิ้งไหนก็บนไหนโตไหน จะให้เออแต่ว่าให้ต้องเชื่อมตากโจะ วัดอะไรไว้แต่อาวุธเชื่อมตากเหมือนเดิ เออสามเมตรรูสามเมตรที่มาก็เชื่อมตากวันเออระหว่างกลางไว้ สามเมตรเนี่ยจะไหนยากีก็บนนะ จะก็เชื่อมตากในมันโตในมันโตในสามเมตรนั้นประมาณนั้นแหละ
น้ำเราจะลงเละโดด
ล่องตอนกับปะ ล่อดู ปรับลอย
อืม อันไหนกี่ตะเมตะมี โตโตตะเมียงไหน ให้มาดังไปตากันกดก็ใจระดับน้ำใจระดับน้ำจะเป็นนิ่งบัดเจอเยอะอ้าวโจ้ปัสนัยไป
บันโด
กดมือใจระดับน้ำมือใส่ตาอิด
ปรับลอยหรือปรับลอยดู เลยปรับประเทศสุวิปรับลอยจอดพื้น
เออ ในบาโต้ในกดวัดด้วยสายตาอิดนะมันใจระดับน้ำเลย ใจระดับน้ำมือ ตากันกด
โอ้ตาย
เออตากันกด ตากันระบิดมัดระบิดกลี ระดับน้ำใจเอาบุญ ตอนไหนตอนนั่งเนี่ยหักบุญรถอ่ะเวล
เชื่อมเชื่อมมือแย่ยึดตัวนี้ยึดมือจ้าอะไรที่ตัวนี้เป็นภาพอีก
เออสกี้นะอันบบุญระดับเดือ
เออ เออ
ให้ต้องนิ่งอิด
ภาพอีก ไว้ไว้เชียวสิ
ช่างสีกำลังเร่งอยู่
เยอะเยอะ
<laughs> ช่างสี
บาพอด
เออช่างสีเร่งเร่งเร่ง เนาะช่างไม้ฟ้าเขาจะขึ้นแล้วนะ
เมื่อไปเต้นรถแห่
เออปะนะ
เออ ช่างสีเรา กำลังเร่งมืออยู่
สีขับสวยเว้ย
เออ
บ่ปานไปบ่เยอะไหนไร
แน่ มีการอยากไม่อยากไปด้วยวันนี้วะ
โอ้ยน้องเกิดจัง
เนี่ยพ่อสมองดงบ้างไงเจอยังเป็นนั่นแหละ
อืม
นี่
ดูนบัด เรื่องมูลบัดบ้องทุนบัด
เวียนอยู่อ้ามนี่เนาะ
เออเวทอัน
เออ
เอออ้ามบ่บ้องเสียไป
เนาะ
นี่ก็เตรียมขึ้นไม้ฟ้าเลย
ตู้ขากระเป๋าอีกนะ
เออแจ้วเลย
อีกก้อนเล็กกันเลยจะนอนเนี่ย
เยอะเยอะหน่อยดิ
เก็บสีทุกมุมเด้อ เออเท่าที่มองดูนี่ยังเหลือเยอะอยู่เลยยังไม่ได้เก็บสีนี่ ฝั่งนี้ก็ยังนี่
โอ้
ช่วงมันนะ
เออ
นะอะไรกันเนาะ
เดี๋ยวจะไปทำโครงฝั่งนี้นะ อ่ะวันนี้เดี๋ยวอาจจะเป็นการขึ้นไม้ฝาส่วนผมเดี๋ยวจะเร่งทำโครงฝั่งฝั่งนี้ให้มันแล้วเสร็จเพราะเหลืออีกฝั่งหนึ่งนี่จะเป็นไม้ระแนงบานเลือดเนาะอันนี้จะเอาไว้ก่อนทีหลัง อ่ะ ส่วนหลักๆวันนี้เอา ไม้ฝารอบทิศทางให้จบก่อน ส่วนเกมนี่สมาร์ทบอร์ดอะไรเกมมันนะ เนาะ เกมมันสมาร์ทบอร์ดตัวโชว์ที่เมียงในไม้ฟ้าเนาะที่เปิงเลย สมาร์ทบอร์ดเอาด้านข้าง โอเคครับผมมีช่างมาเสริม นะสองคนนะน่าจะเสร็จนะวันนี้ ขึ้นไม้ฝา เพราะว่าเขาจะไม่ได้จอดลงคลิปเหมือนผมนะทุกท่านฝากไว้ที่นี้สวัสดีครับ